ตอนที่ออกมาผมเห็นรายชื่ออ่ะเฮ้ยคุณเปลี่ยน7ตำแหน่งเลยนะแต่ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเราชนะหมดเลยโค้ชแขก
ตั้งแต่เรื่องครองบอลเลยแหละ เพราะเราครองบอลเพื่อหาจังหวะเข้าเกมรุกแล้วก็ในพื้นที่สุดท้ายเราก็เข้าไปเยอะนะ
ครับ
แล้วก็จังหวะพวก transition จากรับเป็นรุกเราก็ดีจากรุกเป็นรับเราก็ดี key ของมันอ่ะคือเรื่องของ reaction นะครับ reaction ก็คือปฏิกิริยาของผู้เล่นอ่ะต่อเนื่องอ่ะเกมฟุตบอลอ่ะที่เรียกว่า transition อ่ะในเนื้อในมันคือเรื่องของ reaction นะครับปฏิกิริยาถ้าผู้เล่นเรามีปฏิกิริยาที่ดีเนี่ยการเล่นทั้งรุกทั้งรับเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องแล้วมันก็จะมีคุณภาพเพราะฉะนั้น key ของวันนี้ก็คือ เราโฟกัสทั้งจังหวะที่เราเป็นจังหวะเกมรุก เป็น transition จากรุกสู่รับเนี่ยก็คือจังหวะที่เราเป็นเกมรุกแล้วแล้วเราเสียเนี่ย ทุกคนเนี่ย reaction ต่อเนื่องที่จะพร้อมที่จะไล่แย่งบอลตลอด ส่วนในเรื่องพอจังหวะที่เป็น transition จากรับเป็นรุกเราก็ได้ประตู คือเราก็จัดการเรื่องของเกมรับแล้วก็รอดักตัดแล้วก็รอเล่นโต้กลับ ด้วยเกมรุกที่มีคุณภาพแล้วก็แม่นยำบอลไทยลีกเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายๆทีมเนี่ยเรื่องของปฏิกิริยา คือจะไม่ได้เล่นหน้าเดียวกันแล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นนะ ผู้เล่นเราจะมีแต่เกมรุกอย่างเดียวเนี่ยพอรุกเสร็จเสียบอลปุ๊บเสียใจ ไม่ไล่ต่อ แต่เดี๋ยวสมัยเนี่ยคือทุกอย่างมันก็ทั้งเทรนด์ฟุตบอลมันเข้ามาด้วยทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วก็ทัศนคติของผู้เล่นไทยแต่ละคนเนี่ยเริ่มมีแล้วต้อง keep standard คุณภาพการเล่นในวันนี้
ต้องยอมรับว่าในอาเซียนเนี่ย มันมีทีมที่คุณภาพเป็นรองเราอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อเราได้รายละเอียดของเกมที่มันสมบูรณ์ขนาดนี้เหมือนที่โค้ชแขกบอกเนี่ย เราอยากให้มันมีภาพจำ ที่นักเตะทุกคนเนี่ยต้องรับรู้ไว้ว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่ ไทยเล่นได้และทำได้ดีแต่ต้องไปเพิ่มคุณภาพให้มันดีขึ้นในการเจอกับทีมที่ ดีกว่าเรา
ครับ
หรืออาจจะสูสีกับเราโอเคแหละตัวเลขมันอาจจะไม่ออกมาเป็นอย่างนี้แต่อย่างน้อยเนี่ยอย่างที่โค้ชแขกพูดอะเรื่องจริงคือความรู้สึกในการที่คุณจะสู้
ใช่
reaction หรือปฏิกิริยาในการที่เวลาเสียบอลคุณจะไปเอาบอลคืนมาเพื่อมาเล่นเกมรุกมันยังมีตลอดเวลาคือมันจะไม่ยอมแพ้ไงมันจะทำให้เราพัฒนาไปใกล้กับเขาได้เอาตรงๆนะ
ใช่
พอพูดถึง 4-2-3-1 เกมเนี้ย ขออนุญาตแล้วกันมันผ่านไปแล้วก็คือเกมกับเวียดนาม ถ้านัด2นะสตาร์ทได้ 4-2-3-1 นะ ผมว่า15นาทีแรกเวียดนามกดเราไม่ได้อะ จริงๆคือถ้าบอลที่คิดว่าเขาต้องบุกใส่เราอะถ้าเราคิดว่าทักษะเราเหนือกว่าเนี่ยแล้วเราคิดว่าเราครองบอลได้โอเคอาจจะไม่ต้องยิงเขาอะผมว่าเราควรจะเล่นเชฟนี้ไม่รู้ไม่ได้ไม่เสียแต่พอมันสตาร์ทปุ๊บแล้วมันได้เร็ว
เผลอเวียดนามโดนก่อนด้วย อ่า
จบเลย
เกมรับแดนกลางมันเหมือนเป็น square วีรเทพพิธิวัฒน์กฤษดาเอเลียสอ่ะมันมีตัวสอดซ้อนที่ดีอ่ะแต่ถ้ารับตัวเดียวเต้พิธิวัฒน์อาจจะเหนื่อยหน่อย
หลายจังหวะผมเห็นเลยว่านักเตะไทยขึ้นไปตัดบอลคืออย่างน้อยนอกกรอบอะพยายามดักตัดให้ก่อนแล้วไม่ทันก็ต้องฟาวไปก่อนไม่ให้ลึกเข้าไปข้างใน
พอเวลาเป็นบิวอ่ะเต้ก็จะลงมาตรงกลางใช่ไหม โดก็ขึ้นไปแล้วก็มีปกเกล้าแล้วก็มีเจเป็นหน้าต่ำบดินทร์ก็ถ่างออก
ครับ
บางทีสุวโชคอาจจะดันขึ้นไปคู่กับ ธีรศิลป์ด้วยแล้วก็ฟิลิปก็ดันสูง
สุดท้ายเนี่ยไออาวุธที่ครบมือของมาโน่เนี่ยมันหลากหลายพอที่จะทำให้เวลาเปลี่ยนเกมแล้วเนี่ย tactic formation มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากการยืนตัวเนี่ยแต่วิธีการแต่ละข้างมันก็มีสไตล์ของมันจากผู้เล่นที่เราหลากหลายเงี้ยส่วนนี้คือแผนในช่วงครึ่งหลังครับโค้ชแขกก็ปรับเอา
ครับ
พิธิวัฒน์ออกเซฟหน่อยธิติพันธ์มาแล้วก็อาปกเก้ามาด้วยพอจบจากแผนนี้ไล่แต่ประตูก่อนเอาแชมป์ออกเอาตองลงนะครับ ก็ให้โอกาสแล้วเพราะเกมมันขาดแล้วใช่ไหม
ครับ
ตองก็ลงมามีโอกาสได้สัมผัสบอลอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตำแหน่งของเจตำแหน่งหนึ่งที่โค้ชแขกบอกก็เอาวรชิตลงผมว่า มันก็ให้อะไรเราหลายๆอย่างนะสำหรับอาเซียนคัพครั้งเนี้ยมันทำให้เราได้ผสมเด็กอีกเจนหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มันก็เริ่มเห็นเด็กขึ้นมาต่อยอดอยู่ด้วยกันแล้ว
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะแรกที่เราได้ประตูนะครับนำเร็วเลยนะครับก็สิ่งสำคัญถ้าเรานำเร็วตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ทำให้เรากล้าเล่นนะครับตรงนี้มันเป็นจังหวะ ที่เรียกว่า transition จากรุกสู่รับอะครับก็คือเราเข้าไปเริ่มเกมรุกแล้วแต่ทีนี้เราเสียบอลแล้วเราจะสังเกตว่าทุกคนเนี่ยเมื่อเสียบอลแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะลุมเอาบอลกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นทั้งสุภโชคแล้วก็ฟิลิปเจชนาทิพย์เรื่องของ reaction ในการที่เมื่อใดที่เสียบอลเนี่ยใครใกล้บอลที่สุดเนี่ยก็จะพยายามที่จะแย่งบอลทุกคนทำงานกันได้ดีแล้วก็ทำงานได้ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะแค่จังหวะนี้จังหวะเดียวบวกด้วยความสามารถเฉพาะตัวด้วยแหละจังหวะมันเข้าทางโรลเลอร์ด้วย โรลเลอร์ก็ cut back มาให้กับเจ หลุดช่องพอดีมันเป็นช่องพอดี pass support movement เหมือนเดิม
อันนี้ต้องชื่นชมนะว่าโรลเลอร์เขาให้ตามจังหวะที่ต้องให้อ่ะคือถ้าลูกนี้สมมติเขาแต่งไปอีกทีนึงอ่ะ
ใช่ครับ
ผมว่า
อาจจะแน่นแล้วไม่มีช่องแล้ว
ไอ้ลิสกี้อ่ะ ลิสกี้ลิโยไอ้กองหลังที่อยู่ใกล้ๆน่าจะเหยียดขาสกัดทันเพราะว่ามันอ่านจังหวะดักรอไว้แล้วไงแต่พอโรลเลอร์ให้จังหวะนี้เลยเนี่ยทุกอย่างมันจบ
ใช่
แล้วก็เจชนาทิพย์ วางเท้ายิง
โอ้ยิงเฉียดมุมเลย
จริงๆนะ สุดยอดจริงแล้วเป็นประตูที่
สุดยอดสุดยอด
พอมันได้แล้วมันก็ ทำให้เกมเปิดนั่นแหละ แล้วกลายเป็นคราวนี้พออินโดยิ่งบุกใส่เรา
ใช่ครับ
มันก็ยิ่งเข้าทาง
แต่ช่วงประมาณกลางๆเกมเนี่ยคืออินโดก็เตรียมที่จะ open play แล้วก็คือเปิดแรกแล้วนะครับเขาก็จะหาจังหวะดักตัดเนี่ยแล้วก็โต้เพราะฉะนั้นคือสิ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องระวังในนัดหน้านะครับเพราะว่าที่เราเคยคุยกันไว้บางทีคือเขาโถมไปเนี่ยคือเขาโถมไปโดยใช้จำนวนผู้เล่นอ่ะแล้วบางทีจังหวะลูกขุกขิงเนี่ยเขาได้ตลอดเลยนะถ้าเราไป counter pressing ไม่ทันอย่างเงี้ยเขาก็จะหาจังหวะที่เขาโต้นี่แหละ แต่โดยการที่เขาพุ่งไปทั้งหมดเลยอ่ะ อย่าง shape ตรงเนี้ยการจัดการเราดีนะ แต่เดี๋ยวดูช็อตต่อไปลูกแบบคุกคิกคุกคิกเนี่ยเขาก็ไปพื้นที่สุดท้ายได้
คือถ้าลูกนี้เจไม่เข้าไปดักอ่ะ
ครับ
ผมว่า ได้ใส่มีลุ้นคือบอลเข้ากรอบแน่เข้าไม่เข้าไม่รู้อะแต่ได้ยิงแบบจังๆกว่านี้ซึ่งลักษณะโคคิกของอินโดเนี่ยคือมันไม่ใช่ลูกฟลุกอะเพราะว่ามันมาหลายประตูแล้วที่โค้ชแขกเคยสเกาไว้อะ มันคือจุดที่เขาหากินแล้วเขาก็สามารถผ่านมาถึงรอบนี้ได้นะครับ
ครับ จังหวะต่อไปก็เป็นจังหวะที่เราได้ประตู transition จากเกมรับสู่เกมรุกก็การ organize ในการที่เราดักตัดเนี่ยดีให้เราเล่นจังหวะเร็วครับ one touch two touch ไปในพื้นที่ว่าง แล้วก็เป็นเกมโต้กลับของเราซึ่งลูกนี้ก็ต้องชมเชยว่าทุกคน พุ่งไปในพื้นที่ที่มันถูกที่ถูกเวลาด้วยตรงนี้เราจะเห็นว่าคือ1 2 3 4 5 6แล้วก็ก่อนข้างหน้าอีกประมาณสัก2คน7 8แล้วอย่างที่เราบอกว่าเขาจะใช้ประมาณเนี้ยจำนวนประมาณ 7-8 คนเนี่ยพอเข้าสู่เกมรุกเนี่ยแต่ถ้าเราดักตัดดีๆเนี่ยแล้วโต้ดีๆใช้จังหวะเร็วๆเล่นบอล direct play เล่นบอลไปข้างหน้าเร็วๆเนี่ยคือเราก็ได้เปรียบตรงเรื่องของพื้นที่
ผมว่าช้านิดเดียวเขาถึงแล้วเขาใกล้แล้ว
ใช่ใช่ครับ
แต่พอเปลี่ยนจังหวะเดียวนะ จบเลยลูกนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนเลยนะครับกลายเป็น3-2แต่วิถีเราพุ่งตรงเข้าไปแล้วอาจจะโดนดีเลย์ตรงนี้ แต่ก็ยังตาไวส่งคืนเหมือนกันคน support อย่างเจเนี่ยต้องยอมรับว่าเขามาถูกที่ถูกเวลาเนาะ
ใช่ จริงๆเช็คก็จบได้แต่ตอนจังหวะนั้นเขาจับไม่ดีไง มันก็ต้องแต่งก่อนแล้วก็รอดูตัว
ครับ
support เจก็เข้ามา support ถูกที่ถูกเวลาพอดี
อันนี้มันคือความต่างจริงนะคือถ้าเพื่อนๆเตะบอลเนี่ยเล่นกับเพื่อนเนี่ย
ใช่
จะชัดเลยว่าไอการตาม support เนี่ยบางทีเราชอบขี้เกียจหรือคิดว่าเฮ้ยมันเลี้ยงไปแล้วยังไงมันก็ยิงแน่ แต่สุดท้ายอ่ะเราต้องวิ่งประคองเราต้องตามไปเพราะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเกิดลักษณะไหนคือเพื่อนยิงออกก็ช่างมันแต่หน้าที่เราคือเราต้องตามไป
ใช่ อืม
support เกมรุกอันเนี้ยคือสิ่งที่มันจะก้าวข้ามไปสู่ฟุตบอลที่ มีความเป็นมืออาชีพแล้วก็มี vision ในการเล่นที่เหนือกว่าพวกเรา
ครับ นี่ก็เป็นจังหวะที่เป็นอีก key หนึ่งนะครับเรื่องของการ build up นะครับคือการค่อยๆสร้างเกมไปครับ ค่อยๆครอบครองบอลเพื่อหาจังหวะในเกมรุกนะครับเราใช้ไป13 pass นะครับโดยไม่เสียบอลเข้าไปถึงพื้นที่สุดท้ายแล้วก็ยิงประตูเราก็ค่อยๆเซตไปนะครับ side to side ซ้ายทีขวาทีเพื่อดึงให้หลุดตำแหน่งแล้วก็ค่อยๆมาแย่งจะเห็นว่าเนี่ยประมาณ 6-7 คนแล้วนะครับเราพยายามล่อ ให้เขาขึ้นมา pass ที่6เริ่มดันมาแล้ว
อ่ะ
pass ที่7นะครับไปทางขวาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยน side to side ไป pass ที่8แล้วจังหวะนี้กาแมนลากไปแล้วแล้วก็ใช้ key เดียวเลยยัดเข้าไปอยู่ที่แท็กติกของใครครับของใครของมันว่าเราจะยัดไปที่พื้นที่ไหนบางคนอาจจะสตาร์ทที่ฟูลแบ็กอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เริ่มเกมรุกบางคนอาจจะสตาร์ทที่เราพูดกันอยู่พื้นที่ half space หรือว่าพื้นที่หน้าลายที่จะมีตัว wing เนี่ย drop ลงมาเอาบอลหรือจะมีกองหน้าที่ drop ลงมาเอาบอล ลูกที่กาแมนแทงเห็นภาพไหมครับเริ่มต้นที่จะเข้าสู่เกมรุกแล้วแต่งี้คือตาม pattern ของเราเราพยายามยัดไปที่หน้าลายโดยมีเจเนี่ย drop ลงมาเอาบอล แล้วก็เล่นทางตรงทางลึกแทงต่อแล้วก็ตบออกด้านขวาอีกทีแล้วก็ค่อย
อืม
cut back มาอีกทีคือทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วพอเวลาอยู่ในสนามอ่ะ คือจากทางด้านซ้ายมาสู่ขวาเนี่ยเราจะเห็นแล้วถ้าคู่ต่อสู้มันโถมไปแล้วเนี่ยมันก็เห็นช่องนะกาแมนถึงเลือก first touch แล้วลากบอลมานิดนึง แล้วค่อยยัดเข้าไปแต่ถ้าลูกเนี่ย
ครับ
คู่ต่อสู้คืนตัวกลับมาเร็วอ่ะ ก็ต้องกลับไปเซตใหม่ลูกปิดเกม reaction นะครับในการที่เราพุ่งเข้าไปกดดันเขาสูงอ่ะกดดันต่อเนื่องครับถึงบอลมันไปข้างหน้าแต่มันไม่ได้ไป ถึงเท้าของเราหรือว่าถึงวิถีของเราอ่ะแต่คือ หน้าของเรา3ตัวข้างบนเนี่ยคือก็พยายามที่จะกดดันอย่างต่อเนื่องคือจังหวะนี้ก็ต้องอ่านด้วยครับว่าพอที่จะ press ข้างบนได้ไหมอย่างลูกนี้คือเราก็เคลียร์ไปอ่ะแต่บอลมันไม่ได้เร็วมากนะคือบอลมันย้อย
ครับ
ข้างบนก็น่าจะอ่านเกมแล้วก็เตรียมที่จะกดดันเขาก่อนแล้วคือถ้าเรากดดันสูงมันก็ อาจจะเป็นประโยชน์ตรงที่เมื่อใดที่เราตัดบอลได้คือเรากดดันตั้งแต่แดนบนเขาเนี่ย จังหวะที่เราได้บอลกลับคืนมาเนี่ยมันพื้นที่มันแค่นิดนึงมันก็จะถึงหน้าประตูแล้ว
เกมเหมือนไม่มีอะไรนะครับคือจังหวะที่ตองเตะไปเนี่ยเราเก็บบอลแรกไม่ได้ด้วยนะ
คือเราต่อเนื่องไงคือ reaction เราไม่ใช่ว่าเคลียร์ไปแบบนี้ก็เอ้ยไม่เอาละไม่เอาต่อละก็ปล่อยให้เขาเซตบอลมาแล้วเราก็เตรียม organize เกมรับแต่ตัวบนของเราก็ reaction ในการที่จะตามบอลต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องพูดอ่ะคือ3คนรู้อ่ะ แล้วเขาก็เตรียมกดดันต่อเนื่อง
คือวรชิตน่ะเข้าตำแหน่งเลยเหลือบมองว่าบอลลูกเนี้ยเพื่อนเก็บได้แน่ เข้าตำแหน่งตรงกลางและเป็นตัวเลือกคือเขาน่าจะเคลียร์ได้ดีกว่านี้ครับ
ใช่
คือเขาไปประมาทแล้วคิดว่าจะไม่โดนสุดท้ายเนี่ยมันกลายว่า สกอร์เนี้ยจุดเปลี่ยนแบบที่ปิดเกมนะผมว่า3 ลูกในทางปฏิบัติมันยังเกิดขึ้นได้นะแต่4เนี่ยอาจจะยากพอสมควรเลยแหละ
ครับ จริงๆถ้าเคลียร์ไกลก็จบแต่เคลียร์เข้ามาในจังหวะที่เรากำลังจะไป
ถือว่า
support พอดีไง พอจังหวะที่เราได้บอลตอนแรกอ่ะแล้วก็ ดึงจังหวะไว้เพื่อรอเพื่อน support เนี่ยแล้วเขาเคลียร์ปุ๊บแม่งก็โดนเราพอดี เราก็ press ต่อเนื่อง
ก็เดี๋ยวแหละครับนำมาฝากกันนะครับสำหรับ ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์เกมที่เราเล่าให้ฟังกับสถานการณ์4ประตูคือดูแล้วมันก็ชื่นใจแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดพอเรามาทำวิเคราะห์แล้วโค้ชแขก ให้ดูตั้งแต่จังหวะแรกๆของบอลเนี่ย มันเห็นชัดเลยว่ามันมีที่มาที่ไป แต่ละประตูที่ได้มามันเกิดจากการฝึกซ้อมทำซ้ำๆจนเคยชินแล้วก็ที่สำคัญคุณภาพของนักเตะไทย
ครับ
มองเกมฟุตบอลออกด้วยนะครับก็ชื่นชมไปถึงฟุตบอลลีกบ้านเรามันช่วยยกระดับผู้เล่นจริงรวมถึงต้องขอบคุณผู้นักเตะต่างชาติหลายคนด้วย ที่มาทำให้เด็กๆดูมีแรงกระตุ้นมากยิ่งขึ้นในการที่จะแบบ พัฒนาคุณภาพของตัวเองขึ้นมาก็เลยทำให้ในอาเซียนเนี่ยผมว่าคุณภาพลีกก็สำคัญนะโค้ชแขกนะ
ใช่ครับ
คือถ้าคุณภาพลีกเรามันแข็งพอที่จะไปทัดเทียมกับพวกเจลีกหรือเคลีกได้อะเราก็จะมองถึงสถานการณ์ที่เราจะสู้กับพวกเขาได้เหมือนกันถูกปะ
ใช่